Hello สวัสดีกันด้วยนะครับ นี่พวกผมนั้นในบาสเกมเมอร์นะฮะ วันนี้เราจะมาทำแผนที่กันนะฮะ โอเค อุปกรณ์เราต้องเตรียมแป๊บหนึ่งฮะ เตรียมอุปกรณ์ก่อนของเต็ม ผมเพิ่งไปลงเหมืองมากลับมาใหม่ๆฮะ โอ้ย อะไร เก็บ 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 เก็บไปให้หมดเลยดีไหมเนี่ย ฮะ เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่ ผิดและ ผิดและ เก็บผิดที่ฮะ เก็บผิดที่ ผิด โอเค ตัดคลิปก่อนฮะ แป๊บนึง โอเคฮะ ผมเก็บของเสร็จเรียบร้อย วันนี้ เดี๋ยว sugar cane ก็สี่อันเองเหรอ โอเค ไปข้างนอกก็ได้ เชอ กระตุกอะเกมกระตุก โอเค ไม่เป็นไร ช่วงนี้ผมแบบไม่ค่อยว่างอะผมไม่ค่อยจะลงคลิปเลย เพราะว่า ไม่ต้องบอกนะฮะ พวกคุณคงจะรู้แล้ว ท่านผู้ชมทุกท่านคงจะรู้แล้ว โอ้ ผิด ไป แป๊บนึงนะฮะ วางผิด ทุบผิด ทุบผิดอะ แป๊บนึง อึบ อะจึบ อะจึบ จืบ ฟื้บแวบ เฟี้ยวมาก ไม่เห็นจะเฟี้ยวเลย โอเคฮะ ผมคิดว่าผมจะทำฟาร์ม spawn monster ด้วย แต่ spawn monster อัตโนมัติ แบบฆ่า monster อัตโนมัติเลย monster มาอยู่ตายจะได้อุปกรณ์ได้ของแบบเนี้ย โอเค เดี๋ยวคลิปถัดๆไปอาจจะได้ทำอะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ชึบ โอเคฮะ เดิน ขอเดินถัดจาก map ตัวนี้ เราจะมาทำแผนที่อันใหญ่หลวงของเรา โอ้ย แหลกกระตุกอะเกมกระตุก โอเคฮะ อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือกระตุกโคตรเลยคราวนี้ ตอนนั้นผมทำแล้วมันผิดพลาดอะผม โอ้ย ปวด อื้อหือ โอเค ผมขอไปตรงกลางเลยก็แล้วกัน ชิบ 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 ขอหาทางขึ้นก่อน ตรงนี้แหละ โอเค อือหือ ป่านี่มัน คือผม เดี๋ยวผมขอไปถางป่าถัดจากเสร็จคลิปนี้แล้ว ผมก็จะไปถางป่า โอเค ประมาณนี้เนาะ โอเคนะ เอาเลยนะ เฉียบ นี่แน่ โอเค ได้แล้ว ถัดจากตัวนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไปไว้ที่เดิมของเรา นี่คือสะพาน stone bridge ที่ผมทำไว้ สะพาน stone bridge มันช่างแจ่มแมวจริงๆ อย่างที่แจ่มบอก ต้นไม้พวกด้านบนผมก็ถางหมดแล้ว ถางหมดด้วยวิธีเผา เผาพวกเศษเหลือๆผมก็มาตัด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 ไว้ พวกตรงนี้ผมก็มีฟาร์มต้นไม้อยู่แล้วฮะ ผมก็ขี้เกียจไปตัดถางไม้อีก ผมมีฟาร์มต้นไม้ แต่ผมก็ไปทำต้นไม้ต่อฮะ โอเค ตอนนี้ผมขอไปทำภารกิจของผมให้เสร็จก่อน ไม่แน่คลิปถัดๆไปอาจจะได้ทำฟาร์ม NPC ว่าฟาร์มเหล็กก็ได้นะ คอยดูนะ คอยดู มันอาจจะ